มื้อนี้แบกบักจกเข้าสวนจ้ะพี่น้อง วางแผนจ้ะ สิปลูกอิหยังดี อากาศครึมๆมืดๆจ้ะ ฟ้าวเฮ็ดแต่เช้าสวยมามันแดดพี่น้อง เอากระถางมาบังบักโมไว้ก่อนจ้ะ ย้านคนมาลักพี่น้องอย่าบอกไผเด้อ ข้อยมีบักโมอยู่เดะนั่น สี่ห้าหน่วยจ้ะ จัดพื้นที่ย้ายไปย้ายมาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ยกหน้ายกหลังคือผีบ้านี่ล่ะ <laughs> บ่ทนแต่เขาสิท้วง ผู้กายไปกายมานำทางจ้ะ ได้เฮ็ดแล้วก็ม่วนจ้ะพี่น้อง ฝนตกปานใดก็คุมสิปลูกจ้ะ โศกหญ้าออกนำก่อนจ้ะ เทิงแล่นมาขายของพี่น้อง <laughs> หลบหน้าหลบหลังพ่อใหญ่ไชก็ถ่ายน้ำกบอยู่หลังบ้านจ้ะ ขุดแปลงไว้พี่น้อง สิปลูกกะหล่ำจ้ะ เพราะว่ากะหล่ำรุ่นที่ปลูกใส่กระถางนั่นเริ่มใหญ่แล้วจ้ะ วิธีปลูกต้นกล้าแก่แก่ก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะพี่น้องนี่ เอานอนไว้เลยจ้ะ บ่ได้ขุดลงเลิกดอกจ้ะ เดี๋ยวรากมันสิเน่า เอานอนไว้แล้วก็เอาต้นเพิ่นให้ตั้งตรงไว้จ้ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังรองเด้อจ้ะเด้อ ขุดหลุมซื่อซื่อจ้ะ บ่แม่นขุดหลุมแม่นแหล้วเนาะพี่น้อง ขุดแปลงซื่อซื่อ เป็นแปลงเก่าของต้นหอมจ้ะ ถ้าปลูกซ้ำแต่พืชเก่ามันก็สิบ่งามบ่ขึ้นจ้ะพี่น้อง ก็เลยเปลี่ยนพืช รอบนี้ปลูกเป็นกะหล่ำปลีจ้า ปลูกมื้อนี้ก็อีกสามเดือนครึ่งพู้นล่ะพี่น้องจั่งสิได้กิน ถ้าอากาศดีดีก็ประมาณสามเดือนจ้ะ เราบ่ได้ใช้ยาช่วยห่อจ้ะพี่น้อง ปลูกธรรมชาติจ้ะ เรียบร้อยจ้า รากก็สิอวยใส่หากันอยู่ทางกลางแปลงเด้อจ้ะพี่น้อง ก็เลยใช้ขี้งัวโรยทางกลางอย่างเดียวพอจ้ะ น้ำก็บ่รดพี่น้อง รอน้ำจากเทวดาจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวฝนก็ตกมาอีก เรียบร้อยแล้วจ้า ปลูกห่างประมาณสามสิบเซนนี่ล่ะพี่น้อง นี่พื้นที่เรามันน้อยจ้ะ ปลูกห่างเท่าใดแฮ่งต้นใหญ่กอใหญ่หัวใหญ่เด้อจ้า กะหล่ำปลีได้ต้นกล้ามานำแม่เพชร อำเภอเดชอุดมจ้ะพี่น้อง พันธุ์นี้หัวใหญ่ห่อหนักดีจ้ะ รุ่นนี้สิเป็นรุ่นเอื้อยเพิ่นจ้ะ ปลูกก่อนพี่น้อง ปลูกใส่กะละมังที่เคยเฮ็ดคลิปปรุงดินให้เบิ่งนั่นล่ะจ้ะ ถ้าใหญ่ประมาณนี้แล้วก็ปลูกรุ่นต่อไปได้จ้ะ เพราะว่ามันสิกินบ่ทันพี่น้อง ก็สิปลูกไว้เป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นจ้า เฮ็ดเพื่อไว้กินในครัวเรือนเราแล้วก็แบ่งพี่แบ่งน้องแหน่จ้ะ บ่ได้เพื่อการขายดอกจ้ะพี่น้อง ปลูกมื้อละนิดละหน่อยจ้ะ พอได้ออกกำลังกายไปนำยามเช้าเช้าจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเด้อจ้า